你好，同学们好，我是真老师。今天我们来学习汉语。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเราซือเปิ้ลนะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะ มา 期中考试期中考试แปลว่าสอบกลางภาคนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาสอบกลางภาคกันนะคะ แต่เราจะไม่ได้ทำในกระดาษกันนะคะ วันนี้เราจะมาสอบออนไลน์นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปสอบออนไลน์นะคะ เรามา ฟู่ฉีกันก่อนนะคะ ฟู่ฉีแปลว่าทบทวนนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราเรียนไปทั้งหมด 5 บทแล้วนะคะ เรามาดูคำศัพท์บทที่ 1 กันเลยค่ะ มีคำว่าหนีห่าวหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะหนีห่าวสวัสดี จ้ายเจี้ยนลาก่อน จ้ายเจี้ยนลาก่อน เหล่าชื่อคุณครูเหล่าชื่อคุณครู เหล่าชื่อห่าวสวัสดีคุณครูเหล่าชื่อห่าวสวัสดีคุณครู ต่อมาค่ะคำศัพท์บทที่2นะคะคำศัพท์บทที่2ของเรามีคำว่าอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ เสี่ยเสี่ยขอบคุณเสี่ยเสี่ยขอบคุณ ปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ ตุ้ยปู้ฉีขอโทษตุ้ยปู้ฉีขอโทษ ต่อมาคำศัพท์บทที่3แล้วนะคะคำศัพท์บทที่3มีคำว่าฉีลี่ยืนขึ้น ฉีลี่ยืนขึ้น ฉิงจั่วนั่งลง ฉิงจั่วนั่งลงและ ตุ้ยปู้ฉี我要去洗手间对不起我要去洗手间ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำศัพท์บทที่4กันเลยค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำที่1เหยียนจิงตา เหยียนจิงตา ปีจื่อจมูก ปีจื่อจมูก จุ๋ยปะปาก จุ๋ยปะปาก 耳朵หู 耳朵หู สุดท้ายแล้วบทที่ 5 นั่นเองค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ โถศีรษะ โถศีรษะ โฉมือ โฉมือ เจียวเท้า เจียวเท้า ถุยขา ถุยขา ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการสอบหรือว่าข่าวชื่อนั่นเอง ข่าวชื่อแปลว่าสอบนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการสอบออนไลน์ของเราว่ามีวิธีการสอบอย่างไรบ้างนะคะ ข้อสอบของเราซื้อนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ตอน มีทั้งหมด 4 หน้านั่นเองค่ะ เรามาดูหน้าที่ 1 หรือว่าตอนที่ 1 ของเรากันเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยกดตรงรูปลำโพงนั่นเองค่ะ พอเรากดตรงรูปลำโพงตรงนี้แล้วนะคะ จะมีเสียงคำศัพท์ขึ้นมาให้เราตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพตามที่คำศัพท์เขาได้พูดออกมานั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติว่านะคะ สมมุติว่าโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ของใครหรือว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหาหรือว่าแท็บเล็ตไม่สามารถที่จะฟังเสียงได้นะคะ ให้เราเนี่ยเลื่อนไปหน้าสุดท้ายเลยนะคะ เลื่อนเมาส์ลงไปหน้าสุดท้าย แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ เราซื้อเนี่ยได้ทำคำอ่านเป็นภาษาไทยให้นะคะ โดยที่ให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นคนฟัง เป็นคนพูดนะคะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นคนพูดแล้วให้เราเนี่ยเป็นคนเลือกรูปภาพนั่นเองค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะเป็นคนพูดให้ฟัง แล้วก็ให้เราเนี่ยกดเลือกรูปภาพตามคำศัพท์ที่ผู้ปกครองพูดให้เราฟังนะคะ หรือว่าของใครที่สามารถกดฟังได้เราก็กดฟังแล้วก็เลือกคำตอบเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ตอนที่2นะคะ จะเป็นการพูดนั่นเองค่ะ การพูดนะคะ ให้เราเนี่ยกดตรงรูปไมโครโฟนตรงนี้นะคะ ไมโครโฟนตรงปุ่มสีแดงขวามือของเราตรงนี้นะคะ พอเรากดเสร็จแล้ว ให้เราพูดคำศัพท์ที่เราซื้อกำหนดให้ในกรอบสีส้มๆตรงนี้นะคะ พอเรากดตรงนี้เสร็จแล้วให้เราพูดใส่โทรศัพท์หรือว่าพูดใส่คอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะว่าสมมุติข้อที่1นะคะ ตุ้ยปู้ฉี่เราก็กดเลยแล้วก็พูดว่าตุ้ยปู้ฉี่นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตอนที่3แล้วตอนที่3ของเรานะคะ จะเป็นการโยงเส้นจับคู่รูปภาพนั่นเองค่ะ ก็คือให้เราจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ให้ตรงกันนั่นเอง ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะคะ จะขึ้นเป็นรูปดินสอแบบนี้นะคะ หรือใครที่ใช้มือถือในการเข้าทำข้อสอบนะคะ ให้เราเอานิ้วจิ้มแล้วก็ลากได้เลย ให้เราลาก ลากรูปภาพกับคำศัพท์ให้มันคู่กันให้มันตรงกันนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนลงมาหน้าสุดท้ายจะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ แล้วก็กดตรงปุ่มสีฟ้าด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่ม finish หรือว่าเสร็จแล้วนั่นเอง พอเรากดปุ่มตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ขึ้นมา พอเราขึ้นเป็นกรอบสีขาวให้เราพิมพ์ชื่อนามสกุลของเราให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นก็กดส่ง พอเรากดส่งขึ้นมา จะมีกรอบสีดำแบบนี้ขึ้นมานะคะ พอเราเห็นกรอบสีดำแบบนี้กดตกลงค่ะ แล้วมันก็จะเป็นการยืนยันนะคะว่าเราเนี่ยได้ส่งข้อสอบฉบับนี้ให้กับเราซื้อแล้วเรียบร้อยค่ะ พอกดตกลงแล้วมันจะขึ้นคะแนนแบบนี้ให้เราเลื่อนขึ้นไปหน้าแรกเลยนะคะ ก็จะขึ้นคะแนนว่ามีทั้งหมด 20 คะแนน เราได้ทั้งหมดกี่คะแนนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูที่ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ จะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ กดเสร็จแล้วจะขึ้นลิงก์ตัวหนังสือสีฟ้าๆให้เรา หลังจากนั้นให้เรากดตรงลิงก์สีฟ้าๆมันก็จะพาทุกคนไปหาข้อสอบเราซื้อนะคะ ทบทวนคำศัพท์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วลงมือทำข้อสอบให้เราซื้อนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ใจเจียน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย